สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอู เริ่มจากที่ไม่มีตัวสะกดก่อนนะคะ คำแรก ชออู ชู ดออู ดู
หออู หู
ปออู ปู ไม้เอก ปู สออู สู ไม้โท สู้ ชู ดู หู ปู สู้ บรรทัดที่สองผสมด้วยพยัญชนะท้ายหรือที่เรียกว่าตัวสะกด คำแรก ลออูกอ ลูก พออูดอ พูด นออูนอ นูน สออูงอ สูง ซออูบอ สูบ ลูก พูด นูน สูง สูบ บรรทัดที่สามคำควบกล้ำและคำที่มีหอนำ คำแรก หอรออู หรู หอมออู หมู ไม้เอก หมู่ คอรออู ครู ไม้เอก ครู่ ตอรออู ตรู ไม้เอก ตรู กอรออูดอกรูด หรู หมู่ ครู่ ตรู กรูด บรรทัดที่สี่คำที่มีสองพยางค์คำแรก ปลออา ปลา ทออูทู ปลาทู ปออูปู มออามา ไม้โทม้า ปูม้า หอนออู หนู นออา นา หนูนา หอมออา หมา จออู จู หมาจู ปลาทู ปูม้า หนูนา หมาจู บรรทัดสุดท้าย ประโยค นออานา มออีมี งออูงู นามีงู งออูงู มออีมี ตออาตา งูมีตา งออูงู ดออูดู ปออูปู งูดูปู ปออูปู หออาหา รออูรู ปูหารู นามีงู งูมีตา งูดูปู ปูหารู
นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านแล้วส่งคลิปให้ครูมายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ